Insea Channel กดไลค์กดแชร์ กดแชร์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ให้หนึ่งเลยอ่ะโอ้ยมาแตก
ไม่ต้องเตาะอย่างนั้น เอามือแกะออก
โอ้ย โอ้โห
แกะเปลือกออกสิครับ โอเค เอามา อินซีจะคนเหรอ คนก็คน พอยัง พอแล้ว ไปเข้าไมโครเวฟ
โอ้ยมันเหนียวอ่ะ
เหนียวสิ
คนที่ขยับไม่ได้อ่ะ ให้มันขยับมา อ่ะ
ใส่วางไว้ ปิด กดสีไหน เอาใหม่ กดสีแดงซ้ำอีกรอบนึง โอเค ไปรอ เดี๋ยวมันระเบิดใส่ รอก่อน รอก่อน เมื่อกี้เอาอินซีเอาไข่ไปใส่อะไร
แล้วก็ก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อกแล้วทำไงต่อ
แล้วก็ใส่ไมโครเวฟ
ใส่ไมโครเวฟ ต้องคนก่อนเปล่าเมื่อกี้
ต้องคน
ใช่ เมื่อกี้อินซีคน สุกแล้ว กี่นาที นี่ไงอาโช
นี่ไง
อุ้ยร้อนนะร้อน
เอ้ย ที่เบาๆ
เอาต่อไป ต่อไปเอาข้าวเวฟข้าว
จะก็
ต่อไปเอาไปใส่ไมโครเวฟ เอาข้าวไปอุ่น
โอ้ย
เอาข้าวไปอุ่นก่อน
ชื่อขยับไม่ได้
ลงอินซีต้องวางอันนี้ก่อน แล้วก็ลงจากเก้าอี้
จะเปิดไม่ได้อะ
ระวัง ขยับอีก ขยับนี้อีก โอเค ปิด เอาใหม่ โอเค ออกมา
จะขยับไม่ได้
อุ้ยเอานิดเดียว
อะไร
เอาใส่ไหน ใส่ที่ข้าวหรือที่ไข่
เอาชิเหรอ
อู้ พอแล้ว พอแล้ว พอ มันเค็ม
โอเคเสร็จแล้ว
อ่ะ
ไปมากินเจอ
กินเลย กินกันเลย
ที่ตกไม่ได้
นี่ซีต้องตักไข่มาใส่ในข้าว
มันนะ แม่
ให้แม่ช่วย โอ้อินซีไข่สุกเกินไป
อยากกินนี้
เรารอเพลิน ปกติเราใส่แค่ไม่กี่นี่เอง อ่ะ
ผม ห้าสับเลยอ่ะ
ใช่ มีใบเดียวด้วยไข่อ่ะ อ่ะกิน ร้อนไหม
ก็ร้อน
เป็นไงรสชาติ รสชาติเป็นยังไง อธิบาย
นั่นคือน้ำตาลอ่ะ
ไหน
นี่คือเธอด้วยนะแม่เธอ
โชว์ อันนี้คือซอสแม็กกี้ ซอสลูกไม่ใช่น้ำตา เอ้ยน้ำ <laughs> ไม่ใช่น้ำตาล ซอส อ่ะอยากกิน เอาคำเล็กๆ โอ้โห คำใหญ่ คำใหญ่ พี่ซีต้องใช้ส้อมอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย อ่ะ ได้ แล้วทำไมกินข้าวเร็วจังวันนี้ กลับมาถึงปุ๊บ กินปั๊บเลย มือนึงจับตรงนี้ เราจะใช้ส้อมทำอย่างนี้ ใช้ส้อมตักเข้าไปอย่างเงี้ย ใช้ส้อม เราจะใช้ส้อมเขี่ย เนี่ยเห็นไหม ข้าวก็เข้าไปในช้อนแล้ว งำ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  เป็นไงรสชาติแม่ถาม รสชาติมันเป็นยังไง อร่อย เค็ม เปรี้ยว หวาน รสชาติเป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
กลมกล่อม
กลมกล่อม
กลมกล่อม ไม่มีแตงกวา โอ้โห อุ้ย มันคำโตเกินไป ไหนอ้าปากโชว์ที โอ้โห สุดยอดไหม ไหนทำใหม่ดิ ให้คุณผู้ชมไม่เห็น
อะไร
อันนี้มันแก้ว ใช่ไหม
ความ
มันอะไรนะ มันสำปะหลัง เอ้ย มันอะไรวะ เขาเรียกมันอะไรอย่างเนี้ย
รู้คือ
มัน
มันนะ
เป็นไง อร่อยไหม รสชาติเป็นไง อินซีอธิบายรสชาติของมันสิเนี่ย รสชาติเป็นยังไง ฮะ
ไปดูกัน
รสชาติมันจะกรอบๆ มันจะพอเคี้ยวเข้าไปมันจะกรอบๆ แล้วก็รสชาติหวาน ไหนสิพูดสิ มันกรอบแล้วก็หวาน วันนี้ซีทำเมนูอะไร ไข่ ซอสอะไม่ต้องกินเยอะหรอก มันไอ้นี่มันเค็มไง อ่ะตักข้าวกินด้วย นี่ไงแม่ตักใส่ถ้วยให้อินซีแล้ว อร่อยไหมล่ะ อร่อย
คำใหญ่ไหม เอาไหม
เอาคำเล็กๆพอ นั่นเห็นไหมคำใหญ่มันร่วงเลย โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายคุณผู้ชมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
นะคะ